สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผมเป็นยางขนาด 1 มิลนะครับผมความหนา 1 มิลความยาวธรรมดานะครับผม ก็เป็นยางยาวทั่วไปนะฮะไม่ใช่ยางสูตรนะครับผม ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะฮะเนี่ย นะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับผม แน่นหนา นะครับ10 คู่นะครับผม ก็คนที่สั่งก็เป็นลูกค้าเก่านะครับผมเขาเคย สั่งของจากผมไปแล้วก็สั่งเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยเนาะนะครับใครที่กลัวว่าสั่งแล้วโอนเงินแล้วจะไม่ได้ของก็ดูเอาไว้ก็ได้นะครับผม นะครับคือผมอยากลงแชทของลูกค้าเหมือนกันแต่ว่ามันมีกฎของ Facebook อยู่เนาะนะครับมันเป็นเหมือนกับข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ นะครับถ้าเอามาแสดงเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เขาจะแบนเพจนะครับผมก็กลัวผมก็เลยไม่ได้เอาลงเนาะนะครับแต่ว่าก็มีส่งเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจจริงๆนะครับทักมาในแฟนเพจนะครับผมราคานะครับ ถ้าอยากรู้ราคาอย่างเดียวกดเข้าไปตรงแสดงเพิ่มเติมหรือว่า description ก็ได้เนาะนะครับผมมีราคาบอกทุกอย่างนะครับผมที่ผมมีขายอยู่นะครับผมบอกราคาหมดนะครับผมไม่มีการปิดบังใดๆนะครับผม หรือว่าถ้าเห็นราคาแล้วอยากสั่งนะครับผมก็ ทักมานะครับผมในแฟนเพจเนาะ ผมไม่ตอบคอมเมนต์ที่สั่งของใน YouTube นะครับผมเพราะว่า ผมเคยบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับอย่าคอมเมนต์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรในYouTube นะครับในคลิปของผมนะเพราะว่ามันเอาไปทำเป็นเครื่องมือทำมาหากินของโจรได้นะครับ อันตรายนะครับผมเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเป็นข้อมูลที่ ไม่ควรที่จะนำมาเปิดเผยต่อที่สาธารณะนะครับผมเพราะว่า มันมีพวกโจรนะครับผมที่แบบ หากินง่ายๆอยู่นะครับผมระวังด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับผม